น้องสาวพอดแคสต์โดยขวัญชนกหอมแสงประดิษฐ์ แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว แอดมินเพจน้องสาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องสาวพอดแคสต์นะคะ ใน อี พี แรกนี้เราจะมาคุยให้ฟังว่า เพราะอะไรเพจน้องสาวถึงเริ่มมาทำเป็นพอดแคสต์นะคะ ก็หลายๆคนที่อาจจะติดตามเพจน้องสาวมานานก็อาจจะแปลกใจแล้วก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้จะยังทำงานเขียนอยู่หรือเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมาแพลตฟอร์มต่างๆ เพจน้องสาวก็จะมาให้ความรู้ในลักษณะของบทความนะคะ ก็บอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้เลิกทำไม่ได้เลิกเขียนนะคะ เพียงแต่ว่าแค่อยากจะลองพูดบ้าง อยากจะลองทำอะไรใหม่ๆดูบ้างเท่านั้นเอง สำหรับใครที่หลงเข้ามาฟังแล้วไม่เคยรู้จักเพจน้องสาวมาก่อนก็ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้แนะนำตัวนิดนึงนะคะ ก็ชื่อน้ำอ้อยนะคะ แพทย์หญิงขวัญชนกหอมแสงประดิษฐ์ค่ะ เป็นหมอเวชศาสตร์ครอบครัวอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี แล้วก็เป็นแอดมินเพจน้องสาวนะคะ เพจน้องสาวนี่ก็เข้าไปใน Facebook ได้ แล้วก็ค้นหาคำว่าน้องสาว ซึ่งเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศ โดยที่เน้นให้ความรู้ สำหรับผู้หญิงหรือว่าผู้มีจิ๋มนะคะ แต่ว่าจริงๆในเพจเนี่ยก็ยังมีความรู้สำหรับเพศอื่นๆ หรือว่าผู้ชายอะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็สามารถติดตามได้เช่นกัน นอกจากทาง Facebook แล้วตอนนี้ก็ยังมีทางช่องทาง Twitter Blockdit Instagram นะคะ จริงๆมีเว็บไซต์ที่เป็นของ Blogspot ด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถไปค้นหาได้ อาจจะค้นคำว่า Little Sis Care ก็ได้ แล้วก็เป็นตามแพลตฟอร์มต่างๆเลย ทีนี้กลับมาที่คำถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไมเพจน้องสาวถึงเริ่มมาทำเป็นพอดแคสต์บ้างนะคะ ก็ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัก สองสาม เดือนก่อนที่มีกระแสแอปพลิเคชันหนึ่งที่ดังมากๆก็คือ Clubhouse นะคะ ก็ตอนนั้นก็รู้สึกสนุกไปกับเขาด้วยถึงแม้ว่าตัวเองจะใช้ Android ก็ตาม ก็อยากจะลองเล่นกับเขาบ้างนะคะ ก็เลยได้ใช้ iPad ให้เข้าไปพูดคุยหรือว่าไปจอยห้องต่างๆ แต่จริงๆก็แบบจริงๆมันสนุกที่เออได้ฟังคนอื่นๆพูดหรือได้แลกเปลี่ยนบ้าง แต่ความข้อเสียของมันเนาะก็คือก็ค่อนข้างเหนื่อยกับการที่แบบต้องอยู่ในห้องนั้นนานๆ ข้อมูลท่วมหัวแล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะ ตอนที่เริ่มจัดห้องของตัวเองบ้างก็เลยคิดว่าพยายามจะจัดให้มันสั้นๆ เราจะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป แล้วผู้ฟังก็จะได้ไม่เหนื่อยเช่นกันนะคะ เลยเกิดเป็นรายการ Flash Talk by เพจน้องสาวขึ้นมา คุยกันสั้นๆ แค่ สามสิบ นาทีเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในหัวข้อวันนั้นนะคะ ก็จัดไปได้สัก สามสี่ อี พี ก็รู้สึกว่าเออก็สนุกดี แล้วก็ใน ช่วงของรายการเนี่ยจริงๆจะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกัน ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นเหมือน mini lecture ก็คือพูดความรู้เน้นๆเลยรัวๆประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเหลือเท่าไหร่ก็จะให้คนที่เข้ามาฟังเนี่ยถามคำถามก็ได้ หรือว่าจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆก็ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นหัวเรื่องของการตรวจภายในก็อาจจะมีคนมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองเคยตรวจภายในมาว่าเจ็บไหมหรือว่ามันรู้สึกยังไงกันแน่อะไรแบบนี้ แต่ว่าข้อเสียของ Clubhouse อีกเรื่องนึงมันก็เป็นมุมกลับเนาะ เพราะว่ามันเป็นรายการสด มันเลยไม่สามารถมาฟังย้อนหลังได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ว่างก็อาจจะพลาดไม่สามารถเข้าห้องในวันนั้นได้เหมือนกัน ซึ่งอีกเรื่องนึงก็คือแอปเนี่ยมันยังเป็นเฉพาะกับกลุ่มที่ใช้ iPhone เท่านั้น เขาก็บอกว่าจะทำให้ Android ทำให้ Android รอมาหลายเดือนจนเขาเลิกคิดไปแล้วก็ยังไม่มีแอป Android โผล่มานะคะ ตอนช่วงที่จัดรายการเนี่ยก็จะมีคนบอกเหมือนกันว่าเอออยากให้ทำเป็นพอดแคสต์เพราะว่ามันมาฟังย้อนหลังได้ แล้วก็จริงๆคนที่ใช้ Android เนี่ยก็ยังสามารถฟังได้เหมือนกัน ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ที่ทำให้สนใจว่าเออหรือลองไปทำเป็นลักษณะการพูดบ้างดี เพราะว่าที่ผ่านมาก็เขียนมาตลอดนะคะ แล้วก็มีช่วงนึงที่เคยได้ไปพูดพอดแคสต์กับลูกแก้วโชติรสนะคะ ก็เออมันก็สนุกดีเหมือนกันนะ จัดในลักษณะของการพูดแบบนี้ ก็เลยลองทำดูเป็นเกิดเป็นน้องสาวพอดแคสต์นั่นเองนะคะ ลักษณะการจัดก็คิดว่าจะใช้คล้ายๆกับตอนที่ทำ Flash Talk by เพจน้องสาว ก็คือจะพูดความรู้สั้นๆ โดยเป็นประเด็นเดียว และพยายามจะให้จบภายในสัก สิบถึงสิบห้า นาที จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไป คนพูดก็ไม่เหนื่อย คนฟังก็ไม่เหนื่อยเหมือนกัน แล้วก็พอได้รับข้อมูลตรงนั้นแล้วก็จะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นบ้าง ไม่ต้องมาทนฟังเป็นแบบชั่วโมง สองชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง หัวข้อเนี่ยก็จะครอบคลุมหลายๆประเด็นนะคะ ลักษณะคล้ายๆในเพจ ก็คืออย่างเช่นจะมีทั้งเรื่องประจำเดือน เรื่องการคุมกำเนิด การตั้งครรภ์ ความสุขทางเพศ แล้วก็ประเด็นเรื่องเกี่ยวกับเพศเชิงสังคมต่างๆ ก็จะนำมาเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็จะนำคำถามหลังไมค์ที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เป็นเรื่องที่มีหลายๆคนถามกันมาบ่อยๆ เอามาตอบให้ฟังกันทางพอดแคสต์นั่นเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะติดตามนะคะ มีความคิดเห็นยังไง อยากจะเห็นรายการเป็นแบบไหน มีหัวข้อยังไงบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าก็ค่อนข้างใหม่เหมือนกัน อยากจะได้ความคิดเห็นของคนที่ฟังเหมือนกันค่ะ ว่าจะจัดไปในลักษณะยังไงดี แล้วก็ช่องทางหลักตอนนี้คงจะลงที่ YouTube ก่อน ส่วนท่านไหนที่อยากให้ลงทาง Podcast Player อื่นๆ ก็สามารถบอกมาได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ ก็จริงๆ YouTube มันก็ไม่ใช่เป็น Podcast Player เนอะ แต่ว่ามันลงง่ายดี แล้วก็สมัครสมาชิกง่าย มีไม่มีข้อจำกัดเรื่องเอ่อปริมาณคลิปที่ลง หรือว่าความยาวของคลิปที่ลงเท่าไหร่ ก็เลยเลือกทาง YouTube ก่อน ทีนี้ถ้าใครอยากให้ลงที่ไหนสามารถคอมเมนต์มาได้ ก็ฝากไว้สองเรื่องนะคะ อยากเห็น รายการเป็นลักษณะยังไง อยากได้หัวข้อแบบไหนเนาะ เรื่องแรก เรื่องที่สองก็คืออยากให้ไป podcast player ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ สุดท้ายก็ฝากติดตามน้องสาว podcast นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็กดให้หน่อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามกัน สวัสดีค่ะ